ได้ทุกวัย
สายน้ำไม่เคยหยุดไหล แผ่นดินหัวใจ ยังคงหอมกรุ่น
คำว่าเกษตรกร อาจจะไม่ง่ายแค่การลงมือปลูกพืช แต่เกษตรกรรุ่นใหญ่อย่างชายคนนี้ มันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น
ก็ต้องดูแลใส่ใจไงครับ ต้องเดินต้องตรวจตาเขาเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเหมือนกัน ตอนนี้ว่าเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเขา ค้ำยันให้เขาหน่อยนึงเนี่ยตีเขาเซไปเงี้ยต้องค้ำให้เขามดมากินหรือว่าแมลงมากินใบเขาแล้วก็เห็นเขาแล้วก็จับให้เขา ทำการเกษตรนะรอยเท้าเท่านั้นที่จะเข้าไปเยี่ยมเขาบ่อยๆเนี่ยแล้วเขาจะงามให้เราไม่ใช่ปลูกแล้วปล่อยให้เทวดาเลี้ยงอย่างเนี้ยถ้าเราได้เรียนรู้นะได้ศึกษาเขาเนี่ยเขามีชีวิตนะแต่เขาไม่มีวิญญาณแต่มันสามารถจะสื่อสารกันได้ครับ ชุมชนที่นี่เนี่ยมีองค์ความรู้มากมายนะครับซึ่งผมเล็กๆเก่งมากๆเลยเรื่องของแพทย์แผนไทย นะครับซึ่งเขาเรียกว่าหมอเทวดานะครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีทำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยระหว่างนั้นเนี่ยไปด้วยปลูกส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ด้วยครับรวมกลุ่มได้แล้วเพราะว่าที่ผมปลูกเนี่ยนะครับผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีทุกชนิดผมต้องการเน้นธรรมชาติพึ่งพาธรรมชาติโดยไม่เบียดเบียนธรรมชาติเราต้องการทำเกษตรแบบยั่งยืน
วันนี้บ้านของสมทรงแสงตะวัน เป็นแหล่งดูงานด้านการเกษตรและชุมชนเข้มแข็ง ที่มีคนมาดูงานจากทั่วประเทศ การเกษตรแบบพึ่งพาธรรมชาติ
นะครับผมก็เลยทำไว้ลักษณะก็
กลายเป็นกระแสนิยมที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายๆฝ่าย แต่สำหรับสมทรง มันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว
และระหว่างที่เป็นครูเนี่ยนะครับผมก็เห็นว่าชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยเขาทำเกษตรแบบผสมผสานอยู่แล้วแต่ว่าที่มีปัญหาก็คือพ่อค้าคนกลางเนี่ยจะกดราคาอยู่ตลอดไม่มีการรวมกลุ่ม ชวนชาวบ้านเนี่ยมันก็ยากอยู่นะผมเองไม่มีที่ดินมาก่อนเนี่ยครับมันก็ไม่เป็นรูปธรรมอะผมก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นต้องทำให้ดูถ้าเราทำได้เนี่ยนะมันก็ดีเกษตรกรนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ร่วมกัน แล้วก็ลดต้นทุนได้มากมายอย่างเงี้ยนะ
แนวคิดที่แข็งแรงทำให้ครูโรงเรียนประถมอย่างสมทรง ตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงแรกเพื่อทดลองทำการเกษตร ที่คิดว่าสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเกษตรกรอย่างแท้จริง
เป็นครูก็จริงแต่ว่าเงินเดือนไม่มากเอาเงินเดือนเนี้ยผ่อนส่งซื้อที่แปลงนี้ไงซื้อแบบผ่อนส่งอะเจ้าของไม่ได้คิดดอกเบี้ยระหว่างนั้นก็ปลูกส้มโอไปด้วยไงแล้วก็ทำน้ำตาลมะพร้าวก็คือเรามีรายได้ทุกวันไงครั้งแรกก็ซื้อไว้แปลงนี้แหละฮะประมาณเจ็ดไร่นะสี่ขนาดสวนเนี่ยถึงนู่นเลย ผมใช้ระบบธรรมชาติหมดเลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้เคมีกันไง ผมอยากจะอนุรักษ์ด้วยแล้วก็เน้นเรื่องของเกษตรธรรมชาติด้วยแล้วก็ลดต้นทุนด้วย เพราะว่ากุ้งหอยปูปลาเนี่ยมันเริ่มจะหมดไปแล้วใครๆเขาว่าบ้านะเขาบอกเออทำได้ยังไงแต่ผมจะลองดูไงลองผิดลองถูกดูนะครับ เมื่อก่อนนี้รอบๆก็ฉีดเคมีกันหมดแหละเราไม่ฉีดมันก็มาลุมเราหมดไงแมลงก็จะเข้ามาเยอะผลผลิตก็จะไม่ค่อยเหลือเหมือนกันประมาณสักสองปีกว่าๆเกือบสามปีนะมันก็เลยเกิดความสมดุลเพราะว่าแมลงที่มันหนีมาเนี่ย มันเป็นแมลงที่ช่วยเราก็มีพวกตัวห้ำตัวเบียนไงพวกมดแมงมุมอะไรพวกเนี้ย มันก็หนีตามมาอยู่กับเราด้วยไง ในธรรมชาติเนี่ยมันก็มีแมลงที่เกื้อกูลกันอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงที่เริ่มแตกใบอ่อนเนี่ยส่วนมากแล้วแมลงจะวางไข่ใช่ไหมเราก็จะตัดหญ้า ตัดแบบตอนนะนะตัดเป็นหย่อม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 เงี้ยเพราะแมลงนี่มันจะวางไข่ที่ใบอ่อนไงมันก็จะวางเตี้ยๆไม่วางสูงหรอกเพราะว่าแมลงท้องแก่จะไม่บินสูงในส่วนเนี้ยที่เราควบคุมได้สำเร็จเนี่ย ครับแล้วก็ไม่เคยมีผลเสียเลยแล้วดีมาตลอด พืชทองหลางนะครับเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ปักไว้ชายตลิ่งอย่างนี้กันตลิ่งพังได้นะครับพอต้นใหญ่เราก็ตัดต้นให้ตายแล้วก็เอากิ่งที่ต้นของเขาเนี่ยมาปักไว้ส่วนต้นใหญ่ที่ตายเนี่ยรากก็จะผุไป อากาศก็เข้าจะไปแทรกในดินทำให้โครงสร้างดินโปร่งเนี่ย มันก็ดินก็จะดีขึ้น และเป็นไม้พี่เลี้ยงเพราะว่าช่วงเดือนเมษาอากาศร้อนจัดอย่างเนี้ยก็จะเอาไว้คลุมต้นไม้ถ้าเป็นฤดูฝนอย่างเนี้ยก็จะตัดแต่งกิ่ง ให้แดดส่องถึงเพราะแดดไม่แรงมาก นะครับต้นไม้ก็จะใช้แสงแดดในปรุงอาหารได้ดี
ขี้แดดนาเกลือเป็นวัตถุดิบที่ได้จากการตากนาเกลือ เป็นปุ๋ยชั้นดีที่มีมากในแถบสมุทรสงคราม
ช่วงแรกเราทำโครงการซิปด้วยกันผมทำสวนอยู่แล้วแต่นี่เขาทำนาเกลือไงผมเองก็ไปเห็นขี้แดดนาเกลือที่เขาจ้างคนทิ้งเยอะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยอย่างเงี้ยพอผมไปเห็นเขาเนี่ยผมก็คิดว่าเออเนี่ยมันน่าจะ เอามาใช้ประโยชน์กับ ส้มโอของเราได้
หลายปีที่สมทรงทดลองปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ ในที่สุด ผลผลิตที่หอมหวานก็ให้ผลผลิตปีละสี่ฤดูกาล ผลผลิตที่แน่นอนทำให้ความฝันที่จะรวมกลุ่ม ใกล้ที่จะเป็นจริง
ผมก็เลยตั้งกลุ่มได้นะครับประมาณสักปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ ตั้งกลุ่มขึ้นมา ก็คือกลุ่มผู้ปลูกส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ตำบลบางพรม
ในสวนไม่ได้มีแค่ส้มโอ การจัดการให้สิ่งที่มีอยู่เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นเรื่องที่สมทรงและคนที่นี่มองเห็น วัตถุดิบทุกอย่างในสวน มีคุณค่ามากขึ้นถ้ารู้จักการต่อยอด
ที่จริงๆแล้วเนี่ยมะพร้าวเนี่ยเขาเกิดก่อนส้มโอไง เขาเป็นพืชประจำถิ่นอยู่แล้ว ผมอยากจะให้มีหลากหลายด้วยกันแบบผสมผสานผมจะไม่เน้นพืชเชิงเดียวนะครับ อยากให้มีรายได้ตลอด ถ้าเราทำสวนนะเราก็เลือกที่ตรงไหนร่มเราก็ทำไง ตรงไหนแรกเราก็หลบซะ มันไม่บังคับเรานี่นะว่าเดี๋ยวต้องทำตากแดดอย่างเงี้ยถ้าเราทำงานเราก็มาแต่เช้าสักหน่อยหนึ่ง บ้านเราเนี่ยมันมีหลากหลายพันธุ์นะนะมีมะพร้าวใหญ่มะพร้าวซอมะพร้าวน้ำหวานมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มะพร้าวที่เน้นเรื่องของน้ำตาลและเป็นพันธุ์เตี้ยด้วย พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ที่คนเขาเก็บพันธุ์เอาไว้มันเป็นพันธุ์ที่ให้น้ำตาลเยอะก็คือพันธุ์หงทองเจ้าของเขาชื่อหงทองเขาเก็บพันธุ์ไว้นานแล้วก็ไปเห็นอู้นี่พันธุ์นี้ไม่ธรรมดาเลยก็ไปขอเข้ามา เนี่ยปลูกไว้ร้อยต้นเนี่ยได้ผลดีทุกออกทุกต้นเลย แล้วก็เอาไว้ลูกกระดกด้วย <laughs> มันให้มันผิดเร็วนะไม่ถึงสามปีนี่มันออกดอกแล้วว่ะนะถ้าเป็นพันธุ์อื่นต้องประมาณห้าหกปีอ่ะแล้วก็โตช้าด้วยคือสูงช้านะเราก็เก็บเกี่ยวสบายครับ ถ้าเราไม่ทำน้ำตาลเราปล่อยไว้ก็เป็นผลได้ด้วย นะมันต่างกับมะพร้าวทั่วๆไปถ้ามะพร้าวทั่วๆไปเนี่ยถ้าเรามาทำตาลบางทีมันไม่ออกหรอกน้ำตาลเนี่ยนะแต่ว่ามันเอาไว้ผลได้อย่างเดียว ถ้าเป็นพันธุ์พิเศษพันธุ์ที่ให้น้ำตาลเนี่ยมันคุ้มกว่า เพราะเราเก็บเกี่ยวน้ำตาลได้ทุกวันถ้าเราไม่ทำตาลเราปล่อยไว้เท่าที่เห็นเนี่ยนะเราปล่อยไว้มันก็เป็นผล ต้องเฝ้าตลอดเลยนะต้องเก็บทุกวันจะหยุดไม่ได้หยุดแล้วเสียเลยแล้วก็ต้องนับหนึ่งใหม่ พอจะได้น้ำตาลมาเนี่ยต้องประมาณสองอาทิตย์เริ่มอารมณ์เนี่ยนะเริ่มเหนียวดอกอ่อนๆเนี่ยประมาณสองอาทิตย์ถึงจะรอได้ ก่อนจะรอต้องใส่ไม้พยอมไปด้วยไม้พยอมนี่เป็นไม้กันบูดเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมคือมันมีความฝาดอยู่นะเราใส่ไปเนี่ยแล้วก็รอน้ำตาลเนี่ย มันจะอยู่น้ำตาลจะอยู่ได้ไม่เปรี้ยวได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง จะคุมน้ำตาลได้ครับพอนำไปเคี่ยวเราก็กรองซะก่อนแล้วก็เคี่ยว เมื่อก่อนนี้ใช้กระบอกไม้ไผ่ แต่ตอนนี้ป่าเขาปิดแล้ว เราต้องเลยต้องใช้พลาสติกอย่างนี้ครับถ้าเราทำน้ำตาลแล้วผลก็จะไม่ได้เพราะว่าเราเอาน้ำเลี้ยงมาหมดแล้วก็แบ่งไงอย่างที่นี่ร้อยกว่าต้น เราก็แบ่งครึ่งประมาณห้าสิบต้นทำเป็นน้ำตาลซะ อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้ผล ไว้ผลเนี่ยมันจะเก็บได้ทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต้นก็หนึ่งทลาย นะครับหลายๆต้นก็หลายทลายนะก็ประจำเดือนไปไอ้ส่วนน้ำตาลนี้เราก็ได้ทุกวันครับ คนสมัยโบราณเขาบอกว่าเป็นน้ำซึมบ่อทรายปลูกไว้เฉยๆเนี่ยไม่ต้องดูแลมากถ้าเป็นมะพร้าวใหญ่นะสี่สิบห้าวันก็ขึ้นได้ครั้งหนึ่ง นะครับถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนนะก็ประมาณเดือนละครั้ง มันก็จะได้ทุกเดือนนะแต่ว่าถ้าเราขยันหน่อยนึงเราก็มาทำน้ำตาลซะน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะมันก็จะมีรายได้ทุกวัน นะครับนี่การจัดการ พอเดือดครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าน้ำตาลสดแล้วเคี่ยวไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเนี่ยระยะเนี้ยก็คือเป็นไซรัปใช้สำหรับทานกับกาแฟได้ทานขนมปังได้อย่างเนี้ย เดี๋ยวอีกระยะหนึ่งเนี่ยก็จะยกมาคนให้แห้งเป็นน้ำตาลปึกถ้าใส่ปี๊บเป็นน้ำตาลปี๊บหยอดปึกเป็นน้ำตาลปึก มันสืบทอดกันเรื่อยมาไงองค์ความรู้อันเนี้ย แต่มันจะสูญหายไปแล้วไง แต่เนี้ย มันดีนะผึ้งไม่กวนเลยเนี่ย งั้นลงโอ้โห เนี่ยจะเป็นเนื้ออะไรใช่ไหม ฟอง
ปีปรุงโล่งนั่นน่ะ ก็ใส่ลงไปอ่ะ ลูกเกดก็ใส่ลง ลูกเกดมันใส่เส้นหน่วยวะน่ะ ต้องดิบๆนะผลไม้เนี่ย ถ้าสุกๆเผาไม่ได้หรอกสุกๆเผาพอมันไปเจอความร้อนมันก็ยุบตัวลง รูปทรงมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่สวยงาม เขาเป็นศูนย์เรียนรู้เราก็เป็นคนไม่เอาทานกินนอนเล่นเที่ยวใช้ตังอย่างเดียวก็เอ๊ะคนมาดูอะไรกันบ่อยๆมาดูอะไรกันทุกวี่ทุกวันเห็นแกทำมานะ เราก็ไม่ได้สนใจมากมายอะไรตอนนั้นแต่เรามาทำแมปของเราเอง ผลไม้ทุกชนิดที่ในสวนเรามะพร้าว มะนาวมะกรูดลองมาเผาได้เลยทดลองมาเผาเผาครั้งแรกไม่เป็นหรอกก็ลองเรื่อยไป จนประสบความสำเร็จนั่นไงล่ะ ปกติตอนเนี้ยมะพร้าวอ่อนเนี่ยจากสวนเนี่ยผลตอนนี้อยู่ที่ประมาณสี่บาทถ้าเราอยากได้สี่บาทเราก็รอขายมะพร้าวอ่อนสิบลูกก็ได้สี่สิบบาท แต่ถ้าเราต้องการยี่สิบห้าบาทเราก็ไปตัดมาเลยสิบลูกได้สองร้อยห้าสิบ สิ่งที่อยู่รอบๆข้างตัวเราเนี่ยมูลค่าเนี่ยมันอยู่ที่เรามองเห็นของมันนะมันจะให้ ให้มูลค่าต่อเราเมื่อเรามองเห็นคุณค่าของเขาถ้าเรามองไม่เห็นคุณค่าของเขามันก็คือเน่าอยู่ในสวนนั่นแหละมันก็ไม่มีคุณค่าอะไร
บริบทของชุมชนของเรานะมีอะไรบ้างเราก็เอาจุดเด่นๆนั่นแหละมาเป็นจุดขาย มาทำให้มันเกิดคุณค่าซะในชุมชนของเราเนี่ยมันมีของแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเนี้ยนะ เราก็สามารถจะต่อยอดได้โดยทำแพ็คกิ้งให้มันสวยขึ้นมาอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ยมันก็เพิ่มมูลค่าได้แล้วก็ทำเป็นกลุ่มซะในชุมชนนะนะชุมชนของเรานั้นร่วมกันคิด ร่วมกันตัดสินใจและร่วมกันทำ ถ้ามีผลประโยชน์เราก็แบ่งปันกันไปในส่วนนี้
แนวคิดที่แข็งแรง ทำให้วันนี้ ที่นี่กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญ ที่จะทำให้เกษตรกรรุ่นใหม่ มีการจัดการที่ดี มีวิถีชีวิตที่เหมาะสมและสอดคล้องกับท้องถิ่นของตัวเอง
ที่แนวคิดของผมก็คือว่าอยากจะยกระดับเกษตรกรนะให้มีการกินดีอยู่ดีนะครับ มีการจัดการเนี่ย ก็ตามแนวพระราชดำริท่านในหลวงนั่นแหละอยู่ได้เลยยันไม่ต้องเน้นรวยนะครับเอาอยู่รอดก่อนและมีการแบ่งปันด้วยมีการให้ความรู้กันอะไรกันอย่างนี้นะมีพื้นที่น้อยๆนะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ให้สูงสุด
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิถีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงประไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
เรา
เรา
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้าน
หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา